ระเบิดไปเนี่ยไฟอ่ะเขาตัดไปแล้วมั้ง
ไฟคงตัดแล้วมั้งมันเนี่ยไฟฟ้าคงตัดแล้วแจ้งรู้เปล่า เอาใส่ตรงนี้หลังแน่ดียังไม่กินแล้ว มันจะไม่ไหม้เลย
ไฟไหม้ครับหน้า
เลี้ยงเลยเลี้ยงหมดเลย
ไปต่อช้ายังเลยรู้นะ
ไฟไหม้เต็งหนามครับ ไฟไหม้เต็งหนามครับ หน้า ร้านนมครับหน้า ร้านนม <coughs> หน้าโรงเรียนมะขามเตี้ย ร้านใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวน้อยครับโรงดังนมครับ โรงดัง โกดังนมครับ โอ้โหครับไฟแรงมากนะครับตอนนี้ โกดังนมโกดังนม หน้าโรงเรียนมะขามเตี้ยครับ มีคอพี่
เขาอยู่ไม่ได้แล้วว่าตรงนี้
เฮ้ย ลงมาเอาตรงเบาๆหน่อย เอาตรงไหนเบาๆหน่อยนะขึ้นไปเลยนะมันกำลังแรงเชียร์
ผมคิดว่า ผมเรียนโอ้ไม่ใช่
ดูชุด safe หน่อยดิดูชุด safe หน่อยเดี๋ยวตรงนี้จะพังดูชุด safe หน่อย
นั่นชี้โน้ตเข้าไปหน่อยย้ายหน่อยย้ายหน่อยอันนี้หน่อย
ร้านนมครับ บอสแอนด์บีมครับหน้าโรงเรียนมะขามเตี้ยครับ
ฮะ
ตอนนี้ กลัวว่าจะลามร้านก๋วยเตี๋ยวน้อยครับ
มาแล้วครับ
เลยเขาจะดับตรงนี้ก่อน
เร็ว
ตอนนี้ไฟแรงมากเลยน่ากลัวครับ
ไม่ทันแล้วครับ
ควันนี้ควันเยอะมากลามเต็ม เยอะมากเลยครับ
หน้านี้ไม่ทันแล้วครับ
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่โอ้โห ตกใจเลยอะ อันนี้ใครวางหมดเลย เขาแถวนี้เขาไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่า
จอดเยอะนะ แต่ไม่น่าทำถึงขนาดนี้
โอ้ไม่ได้นะ
ใครจะทำ
หายใครโดนเรียบร้อยเลยนะ
หลังนี้ไม่รอดแล้วนะครับ หลังนี้ครับ หลังใหม่เนี่ยครับ
โอ้
ขึ้นมาหลังบ้านเต็มแล้วครับดูครับไฟลุกท่วมบ้านแล้วครับ
โหครับโหตอนนี้
ไม่รอดแล้ว
หลังนี้ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
มันต้องรถประมาณรถดับเพลิงประมาณ5 คัน อย่างนี้มันไม่ไหวแล้วคันเดียวอะ
โหตอนนี้ไฟลุกเต็มเลยครับ ไม่น่าโห
แขนไม่ไหวแล้วว่าร้อนว่ะ
โหตอนนี้ร้อนมากครับไม่ไหวแล้วครับต้องออกมาข้างนอกแล้ว โหแย่พี่บอยขาตั้ง ลามไปแล้วอันนี้ลามบ้านคุณหนึ่งแล้วครับเนี่ยตอนนี้ ไฟแรงมากเลยครับ ตอนนี้น่ากลัวมากหน้าโรงเรียนวัดมหานารามโรงเรียนว่าโรงเรียนมหาเตี้ยเต็งหนามครับร้านนมครับร้านนมครับ
หน้าวัดมะขามเตี้ยนะครับเต็งหนามนะครับนี่ครับไฟขึ้นหลังคาแล้วครับ
นี่อันนี้ไฟขึ้นหลังคาโอ้ ลามไปแล้วครับอันนี้ลามไปแล้ว
ไฟขึ้นหลังคาแล้ว
เต็มเลย เอ๊ะอันนี้ โอ้ตกใจเลย ผมคิดว่าอะไรเน้น ดูว่าไฟอะไรวะข้างหลังผมหลับอยู่ไงผมเลิกงานผมก็หลับ
พี่ว่าไอ้หวายมันหลอก
อ๋อครับพี่ อันนี้ไฟลามเข้าบ้านแล้วครับนี้